โรงเรียนบ้านศรีย้อย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การนำเสนอ การดำเนินงานการบริหารจัดการการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านศรีย้อย มีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน มีนักเรียนระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจำนวน 2 ห้องเรียน รวม 20 คน มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 6 ห้องเรียน รวม 81 คน และมีนักเรียนห้องเรียนพิเศษจำนวน 1 ห้องเรียน รวม 6 คน รวมเป็นจำนวนทั้งหมด 9 ห้องเรียน ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 107 คน โรงเรียนบ้านศรีย้อย ได้ดำเนินงานการบริหารจัดการศึกษาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการวิเคราะห์พัฒนาหลักสูตร โดยมีองค์ประกอบครบถ้วน ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดทำ มีการนิเทศติดตามรายงานการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลมาออกแบบพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อและนวัตกรรม ที่สอดคล้องตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีความหลากหลาย โดยเน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ และมีการจัดสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการออกแบบจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผล ที่สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่ต้องการประเมินตัวผู้เรียน มีการรายงานผลการเรียนให้นักเรียน และผู้ปกครองได้รับทราบ และนำผลการเรียนไปปรับปรุงพัฒนาส่งเสริมนักเรียนอย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 4 การส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการส่งเสริมการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนและการพัฒนางาน และมีรายงานการใช้สื่อ ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนการนิเทศ และกำกับติดตามประเมินผล พร้อมทั้งมีการรายงานการนิเทศทุกภาคเรียน และนำผลมาปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรแก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยทำวิจัยอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่อง ต่อปีงบประมาณ ในรูปแบบการรายงานตามบันทึกข้อตกลง มีการเผยแพร่บนเว็บไซต์โรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 7 การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น โรงเรียนมีแผนงานโครงการและข้อมูลสารสนเทศ เพื่อบริหารการศึกษา มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน และภาคีเครือข่าย พร้อมทั้งให้บริการและสนับสนุนด้านการศึกษา และด้านต่างๆ โดยสม่ำเสมอ ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน ผู้ปกครอง และเครือข่ายทางการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณ มีการจัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณและแผนงานโครงการ ตามกรอบเป้าหมายของสถานศึกษา และสอดคล้องกับงบประมาณรายได้ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำแผนปฏิบัติการใช้เงินของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา รวมทั้งนโยบายจุดเน้น และมีการอนุมัติใช้จ่ายงบประมาณตามโครงการ และมีการรายงานผลโครงการทุกปีงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการทางการเงิน มีการออกใบเสร็จรับเงิน และบันทึกรับจ่ายเงินในทะเบียนคุม มีหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับอนุมัติ รวมทั้งมีการส่งเงินรายได้แผ่นดิน และจัดทำรายงานประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัดทุกครั้ง ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นไปตามระเบียบ โดยมีการบันทึกขอเบิกใช้วัสดุตามโครงการ มีการลงบัญชีวัสดุ และทรัพย์สินทางราชการเป็นปัจจุบันและครบถ้วน รวมทั้งมีการตรวจสอบพัสดุประจำปี ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดระบบบริหารงานบุคคล มีการจัดทำระบบทะเบียนประวัติครู จัดทำแผนอัตรากำลัง และแผนการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครู มีการประชุมกำหนดอัตรากำลังตามเกณฑ์ที่กคศกำหนด และประเมินสภาพความต้องการกำลังคนกับภารกิจของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการกำหนดตัวชี้วัด และวิธีการประเมินการปฏิบัติงานของครูที่ชัดเจน ในรูปของคณะกรรมการ มีการแจ้งผลการประเมินกลับผู้ปฏิบัติได้ทราบ ส่งเสริมให้มีการนำผลมาวิเคราะห์ปรับปรุง และพัฒนาตนเองในสถานศึกษา และมีการนำผลการประเมินการปฏิบัติงาน มาพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนอย่างยุติธรรมและโปร่งใส ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา มีการดำเนินงานตามระเบียบราชการ โดยพิจารณาอนุญาตตามเหตุผลและความจำเป็นของครูและบุคลากร ซึ่งพบการลาในสถานศึกษาได้ 3 ประเภท ได้แก่ การลาป่วย การลากิจ และการลาคลอดบุตร ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนที่ครอบคลุม ถูกต้อง อาทิ เช่น อาคาร ขนาด พื้นที่ จำนวนนักเรียน จำนวนบุคลากร เป็นต้น มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการศึกษา และมีระบบบริการให้แก่ผู้ที่ต้องการใช้ ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการนิเทศกำกับติดตามจากผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งมีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา มีการศึกษาสภาพปัญหาความพร้อมของโรงเรียน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริง มีการนำผลมาออกแบบระบบงานสารบรรณให้ครอบคลุมทุกฝ่าย มีการปรับปรุงให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้บริการ ตัวชี้วัดที่ 4 การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีแผนงานโครงการการดูแลสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ดูแลควบคุมอาคารสถานที่ ให้มีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ รวมทั้งดูแลปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา ให้อยู่ในสภาพใช้การได้ดีปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 5 งานกิจการนักเรียน มีการวางแผนงานดำเนินโครงการกิจกรรมโรงเรียน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม มีการประสานงานการดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และให้มีการรายงานดำเนินโครงการและกิจกรรมนักเรียนทุกครั้ง ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมของโรงเรียน และมีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกองค์กร มีการบริการด้านข้อมูลข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนและนักเรียนโดยสม่ำเสมอ ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน โรงเรียนบ้านศรีย้อย ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ในการพัฒนาการศึกษาให้แก่นักเรียนและการเป็นองค์กรที่มีคุณภาพของชุมชน